โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ให้ผมมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อเลยจบแม่งเริ่มใหม่เลยครับ ว่าจะอะไรนะรีวิวรถอีกครั้งนะ เพราะว่าจะดองคลิปไว้ไง ว่าบางโรงเรียนจะเปิดแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปในช่วงขณะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ อ๋อ ตอนนั้นเราไปอัปเดตเกียร์โยงนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มตอนนี้เราไปใส่ป้ายละ เดี๋ยวผมขอเปิดเบาะแป๊บหนึ่งนะ เปิดเบาะนะ นี่เราเปิดเบาะแล้วนะครับ ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวนับน็อตดูนะครับ ที่ผมใส่มา ที่ผมแต่งมานะ แบบนี้นะ แบบนี้หนึ่งนะครับ สอง แบบนี้ก็นับไหม น็อตกึ่งไปซื้อมาครับ สิบบาท ตามพวกร้านขายของเก่าไม่นับนะ นี่ไม่นับ นี่ครับ นี่สอง สองจุด อันนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ข้าง เดี๋ยวก็ค่อยมาใส่อีกทีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เอ้ย ลืมนับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า เก้านะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นะ ไม่รวมน็อตอุดกระจกนะครับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ตัวเราไปดูชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดข้างล่างนะครับ เป็นยางคาเมลนะครับ ยางคาเมลไหนวะ โลโก้มีไหน อ๋อ โลโก้อยู่ข้างในนะครับ ผมไม่ได้ตั้งขาตั้งคู่ไว้นะครับ อันนี้เป็นยางคาเมลขนาด มีคนถามมาเยอะเลย ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ทับ ห้าสิบ ทับแปดสิบห้า ทับสิบเจ็ด ก็ปั๊มอะไรนะ เอากระดาษทรายนะครับ มาขัดปั๊มกลึงนะครับ จานเบรกก็จานเดิมนะครับ เพราะไม่มีงบนะครับเพราะผมผมก็ไม่รู้ด้วยว่าใส่ของรุ่นไหนได้บ้างครับ ขอบนะครับ ขอบ โอ้ยมีคนมาติดเลย เพิ่งอะไรนะหมาเพิ่งเกิดนะครับ อ๋อขอบเป็นของฟาคอนนะครับ ก็ทนอยู่นะ ผมใช้มาประมาณสองปีละ สีก็ไม่ซีดด้วยนะครับ สีก็ไม่ซีดก็มีรอยงัดยางนะครับเพราะว่าเอาไปงัดของเขาครับ น็อตน็อตนี่สองตัวนะครับ อันนี้ขอไม่บอกราคาแล้ว ผมลืมไปหมดแล้ว ใครอยากรู้ราคาไปดูคลิปแล้วนะครับ อันนี้ได้ฟรีนะจำได้ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวคู่เท่าไหร่ไม่รู้ ลืมไปละ ไม่บอกราคาแล้วครับคลิปนี้ แล้วก็ นะน็อตน็อตอุดกระจกนะครับ น็อตที่จับกล้องนะครับเอาไว้อะไรนะ มันมันห่างเกินนะครับ มันอาจจะดูไม่สวย ก็ น็อตอุดกระจกอีกอันนะครับ ปั๊ม ดูนะครับ เขาให้มานะครับ นี่ อันนี้เอาของเดิมไปแลกนะครับ นิวเบรก ไม่รู้นะจำไม่ได้ อาจจะพูดผิดนะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูคลิปแล้วนะครับ นะเบลอาแต่ง อี พี หนึ่งนะครับ ไปฝั่งนู้นต่อครับ โช้คอัดน้ำมันโช้คใหม่ครับ อัดคนเดียวด้วย พ่ออัดให้นะครับ อันนี้อัดไป หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยลิตรหรือเปล่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะ กอง นะครับ กอง กองก็ซื้อมา ยังไม่ได้จ่ายเลยครับ อันนี้ นี่บอกไป เพื่อนให้มาครับ น็อตอีกนะครับ เอ้ยน็อตน็อตไม่เกี่ยว อันนี้ก็ได้มา อันนี้ซื้อมาครับ เกียร์โยง อันนี้ขาอะไรคันเกียร์ อันนี้ขาตั้งนะครับ ขาตั้งชุบโครเมียม เป็นตัวตัดด้วยนะครับ เป็นตัวอะไรนะ เฮ้ย พังแล้วรถกู เรียบร้อย นี่ขาตั้งคู่เดิมอยู่นะครับ ก็บังโซ่ เคฟล่านะครับ เอ้ย กล้องกระตุกอีกละ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้เจาะรู ตอนนั้นจะใส่ของอาร์มเดิมครับ คิดได้ก็เลยเอามาใส่อันนี้นะครับ โซ่ยังไม่ได้ตั้งเลยครับ ก็ไม่ได้ขับนาน ครับ แล้วก็อันนี้เป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ โช้คเดิม ใส่หูเยื้องนะ ผม แน่ใจละว่าเป็นของอะไร เป็นของโบชินะครับ แกนล้อ สิบสี่ สามสิบหก นะครับ โซ่ สี่สองแปด นะครับ กระจกเดิม ผมไปอัปเดตมาใหม่ เพราะไปใส่ป้ายทะเบียนมาครับ ตำรวจเคร่งนะครับ ตอนนี้ ตำรวจจับนะครับ ขอบก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมปั้นรถใหม่นะครับ เป็น รถดีมคุรุสภาครับ ก็เลยอะไรนะ ก็เลยเอา เอาอันนี้ เอาอะไรวะ ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกของเบลอาร์ ลองไปใส่คันนู้นดูนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง ประกอบเครื่องอยู่นะครับ อืม อันนี้ก็เจาะบังโคลนนะครับ เจาะบังโคลน ไม่เห็นนะ เออ นี่น่าจะเห็นอยู่ มุมนี้เห็นไหม นี่ครับ เจาะบังโคลนครับ เจาะบังโคลน อันนี้ โลโก้กับด้านนะครับ ท่อก็ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมสนิม สนิมแดกครับ ยามาฮ่า ไทย กระตุก กล้องกระตุก อันนี้สายระบายความร้อนนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรนะ หลอก นะครับ ว่า อะไรอีก อ๋อ ขันสตาร์ทถอดออกนะครับ มีคนถามมาด้วยว่า อะไรนะ ทำไม สตาร์ทเท้าใช้ไม่ได้นะครับ ผมถอดออกนะครับ จริงๆก็มีแหละ มันสตาร์ทยากนะครับ นี่ครับ มันชน มันชนอะไรนะ ชน ชนกับเนี้ยเกียร์ยงอ่ะ เป็นแผลหมดเลย อันนี้ผมก็ล้มมานะครับ ตั้งขาตั้งนะครับ แล้วก็ล้ม ก็ฝุ่นเกิดเลยนะครับ เพราะไม่ได้ขับนะครับ เพราะว่าตำรวจเคร่งครับ ก็ เออ สวิต สวิต สวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ แล้วไมค์ก็ขึ้นนะครับ ไมค์ขึ้นตาม สติกเกอร์ครับ สติกเกอร์มี รูปมือน้องเอาให้นะครับ อันนี้ วาย เอส เขาให้นะครับ สติกเกอร์ วาย เอส แท้นะ ไอ้รุ่นน้องเอาให้นะครับ รุ่นน้องเอาให้ อ๋อ อันนี้ หยอดสีทาเล็บครับ อ๋อ กูไปแล้ว เออวันนั้นเว้ย กูไปขอ ขอไปบอกย่า ซื้อสีทาเล็บให้เว้ย แล้วเพื่อนย่าก็บอก เออ มี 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 บ้านมี แล้วเขาก็บอก เอาสีอะไร ผมก็บอก เอาสีแดงแจ๊ดๆเลยครับ เขาก็ให้สีชมพูมาครับ ผมก็งงเลยครับ นี่ผมเออแดงครับ อ๋อ อันนี้ พ่อมัน ผมก็เลยเอานี่มาพันนะครับ เพื่อดับเสียงครับ ดับได้จริงครับ แต่พันแน่นๆนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเหล็กรูครับ มาดัดเองครับ สวิตเซอร์แลนด์อีกแล้วครับ สวิตเซอร์แลนด์แอบๆนะครับ หามากนะครับหามาก ไปเลี้ยวหน้าไม่ติดนะครับ แบบผมก็ไม่มีอะไรเออปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์โดมิโน แปดสิบบาทนะครับ ที่พี่น้ำเบลโลใช้ครับ ดีนะ ตัวนี้ดีมาก ถูกด้วย ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ